สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นเน้นละสามคู่นะครับเรามาเจอกันตรงนี้ทุกวันแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่ก็เหมือนเดิมครับเอามาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสามคู่เลยดูคู่แรกไปที่เวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูซันเดอร์แลนด์ครับทีมอันดับเจ็ด วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแอสตันวิลล่าทีมอันดับสิบเก้านะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปนู่นเลยนะครับปี สองพันสิบแปด เป็นวิลล่าชนะสามประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับซันเดอร์แลนด์มาดีเลยนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็เสมอทางคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทาง วิลล่าเนี่ยไม่มีชนะเลยนะครับเป็นการเสมอสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับซันเดอร์แลนด์วันนี้ตกกลางมีกวานิชชาก้านะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางซิมงอาติงกราส่วนทาง แอสตันวิลล่าจะมีมอร์แกนโรเจอร์สครับตรงกลางเหมือนเดิมนะแล้วหน้าเป้าก็เจ้าประจำครับโอลีวัตกินส์ครับก็ต้องบอกว่า ซันเดอร์แลนด์ชื่อชั้นอาจดูเป็นรองพอสมควรนะครับแต่ว่าต้องชมว่าขึ้นชั้นมาเนี่ยเราทำได้ดีเกินคาดนะครับต้องเจอวิลล่าที่กำลังแย่หนักเลยนะครับไม่ชนะใครในลีกมา สี่เกมติดเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมในลีกที่ยังทำประตูไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมมองว่าซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านนะครับมองว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับแล้วก็น่าจะ ยันเสมอแอสตันวิลล่าได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองสองทุ่มเหมือนกันนะครับไปดูบอร์นมัธครับทีมอันดับสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลทีมอันดับสิบนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดไม่น่าเชื่อนะครับเป็นบอร์นมัธชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับบอร์นมัธเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะไบรตันสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางนิวคาสเซิลชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดแพ้บาร์เซโลนาในแชมเปี้ยนส์ลีกสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้บอร์นมัธตรงกลางมีไทเลอร์อดัมส์นะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางอีวานนิวซอนครับส่วนทางนิวคาสเซิลจะมีฮาวิบาร์นส์ครับลากเลยแล้วหน้าเป้าก็จะเป็นทางแอนโทนีกอร์ดอนครับไม่มีซักแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธดูดีมากนะครับในลีก ช่วงสามเกมเนี่ยชนะมาติดเลยนะครับเกมแรกที่แพ้ลิเวอร์พูลก็ต้องบอกแพ้แบบมีทรงดีด้วยนะครับแต่แล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยครับต้องมาเจอนิวคาสเซิลที่เพิ่งผ่านศึกหนักมาในเกมยุโรปนะครับความสภาพความฟิตผมมองว่าวันนี้เป็นรองแน่นอนแล้วก็เล่นเกมเยือนนิวคาสเซิลก็ไม่ค่อยดุเหมือนเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าชื่อบ้านน่าจะเจ้าบ้านน่าจะมีดีพอจะเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลได้เลยสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายมาที่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยนะครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งไปดูปืนใหญ่อาร์เซนอลครับทีมอันดับสองรองจากฝูงนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับแปดครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอาร์เซนอลชนะห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ อาร์เซนอลชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะแอตเลติกบิลเบาสองประตูต่อศูนย์ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนทางซิตี้ชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดก็ชนะนาโปลีมาในแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้อาร์เซนอลไม่มียูเคเรสนะครับต้องใช้เอเบลซี่เอเซ่เล่นกับทางโนนี่มาดูเก้ครับไม่ใช่หน้าเป้านะครับส่วนทางซิตี้เนี่ย จะมีทางเชเรมี่โดกูล่างเลยครับโดยหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาลันด์เจ้าเก่าครับก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องขุมกำลังพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่วันนี้จะไม่มีกองหน้าตัวเป้าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับยูเคเรสนะครับส่วนทาง ซิตี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าฟื้นแล้วนะครับทีมของเป๊ปนะฮะชนะมาสองเกมรวดน่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะนะครับอย่างน้อยผมมองว่าวันนี้แมนซิตี้จะมาสู้ได้ดีแล้วก็น่าจะมาแบ่งแต้มได้คู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันสองประตูต่อสองครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกครับซันเดอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่สองบอร์นมัธจะเอาชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับอาร์เซนอลจะทำได้แค่เปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อสองครับ แล้วอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ